สบสบายดีพ่อพี่น้องทุกคนเนาะ ลงมาถ่ายคลิปอีกแล้วเนาะ มากับทีมงานเก่าเนาะ สบายดีนะแม่
สาวงามปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะสบายดีเนาะ
วันนี้มีหลายคนเด้อนี่เด้อ อ่ะสบายดีได้สองคนน่ะ
สบายดีนี่แม่โอ้ยสูบ่เคยเห็นนั่นว่ะ
สองคนนี่โสดปะนี่
โสดจ้า
โสด นี่โสดละโง่พ่อโสดจ้า
โสดลูกผัวบ่มี
ตอนนี้นะมีเด็กน้อย
ตายให้กู
โอ้ยพวกเด็กน้อยกระโปก
ไปนำกัน
ลงเด้อไปลงไปเก็บหอยกันพี่น้อง
ลงไป ให้มันไปขี้นั่นน้ำเขามานะเอา
ไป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 
เอามันเข้าเขาแม่
ป้าเออป้าสัตว์อีกแล้วหลงเขาชิว่านั่นนะ
มันสิขี้ โดดลงเลยฮะ ลงเลยลงเลย
นี่ตอนนี้มีคนให้ลูกเด้อ
ไลฟ์สดเลย
นางงามสองพันสิบเอ็ดเปลี่ยนคือมีลูก พ่อมันเด้
ขึ้นมาพระเต้นจะเพลงนี่นะ
ลงไปเลยหาแมงว่าซื่อๆลงไปเลยเอามันขี้
อ้าวเพิ่น มีคนมาตึกแห่แต่ว่าบ่ได้ดอกเด้อสิได้แต่ป่าสามตัวนี่แหละ
เอาตูดมาให้มันขึ้นแน่
มาขึ้นมา
กูบ่ฮู้ว่าให้มันขึ้น
เศร้า
ไปไปไปลงลงลง ลงไปงมหอยเด้อพี่น้องเอาถุงยางมา
สุดงูสุดจ้าสุดแค่สุดว่ะ
โสดโง่โสดจ้าค่ะเจ้าวะ ตอนนี้เนาะมีสถานการณ์เฮือล่มตกน้ำสองคน
ลอยลอยสั่นลอยลอยบนลูก มาแม่
เกินไหนพี่พาเขาลงอยู่เดี๋ยวนี้ อ้าวแบบมือกล้องคือมาสั่นเลยเด้อขออภัยไม่ได้เอาอันก็อันแนวกันสั่นมาเด้อ เอ้านางงามสองคนมาลงมาผมเมื่อนี้
เดี๋ยวก็เอาขึ้น
เห็นหอยแล้วเด้อรู้สึกว่า อึบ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 เอ้า ได้สองหน่วย เอาลงมาใส่ลงมาแม่ผู้สาว เอาได้อยู่อ่ะ
ใครลองเด้อน้องนี่เด้อเบิ่งน้องนี่เด้อ
ตอนนี้เขาเขาเจ้าบมบานเนาะเขาเจ้าเอาแหมาใส่เอา
เขาเจ้าสลาดมาก
เอานี่
แหห่างบ่ห่าง
อีหอยเด้อเอาอีหอย
เขาจะว่าแถวนั้นพูดหน่อยอะไรของคุณ
เอาแล้วจะว่าสองหน่วย
ไม่เขาเปิดคุณคนหน่วย
สองหอยสองหอยหอยอีกหอยหนึ่งลงมา
จับยังไง
ที่ลงไปอีหยังส่งมึงอะนะ
เออ
เอาตอนนี้มีการห่วงส่งเกิดเกิดขึ้น
ส่งแล้วคอยของเขาละคอยละรุ่นแต่ง
ลั่นขึ้นก็คือเก่านอกจากแต่ว่ามึงสิแก้ออก
แล้วนุ่งสลิดงมอ่ะ คือนึกว่าแม่เล่นขวบ
ไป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 เข้ามาพี่
ตามมัน
เปิดเพลงแม่
เอาหอยเน่า
เอาเอาทำไมตายละเออน้อยห้านหัน
เอาไปนั่งโคมอกอยู่หันมีกบม้อยฟังเด้อเดี๋ยวนี้เด้อมันติดต่อออกน้ำอ่ะ
งม
เอาว่าเอาน้ำทานผู้ชมนะแม่ โอ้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 
จับใจบ่มีไผจับจอก
สิลงมาบ่เลยสิลงมาด้วยน้ำตาบ่ลงมาจังหน่อยไม่ขี้ตมเร็วเลย
นี่ตก
มันจะแถวนี้มันจะมีด้วยเหรอ
หน่วยเยอะจัง
โอ้ยมีสวัสดีค่ะพ่อมันนี่
หน่วยเยอะอยู่แถวนี้
ใส่เบิ่งดูได้แล้วหวะนี่เอาอีหอยหน่อยหนึ่งเตอ
เติมกัน
ผัดว่า มือกล้องก็อย่างงมเด้อขออภัยในกล้องฉันอึบอึบอึบ
บ่พูดบาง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 อันมันก็กออยู่ในต้นเขา
อู้ว่าหอยหน่อยบางไงหอยเน่าเจอแต่หอยเน่าแท้เนอกบัดนี้
มันอยู่น้ำพื้นแบบนี้
พูนไปพูนดู คืองามงามตัวนั้นงามขนาดเขียวนะ อยู่แถวก่อเข่าต้องมีแหละ
แถวน้ำเดือนเนี่ยมันจะมี
โอ้ยนี่เด้ หอยเชอรี่เอาเฮ็ดปากคือหอยเชอรี่ดู <laughs>
เอามาไหม น้าพี่ต้องไปงมเอง
มื่อนี้ไม่ได้ผู้สาวสดๆจริงๆเด้อ อันผู้สาวมือสองก็อยู่เทิงผู้เด้อ
ตอนตอนผัวบ่อยู่
<laughs> ว้ายวิวโคตรงามเลย
เดี๋ยว
อ่ะซูมซูมเข้ามา
หลุดมือ
ยังมาลองมาเนี่ยหัน
ไปใส่แล้ววะ ได้บักเยอะเว้ย
นางงามสองพันสิบเอ็ดมาลงเด้อมันนี่เด้อ
บูดเบิ่งค่ะ
มีวาบบ่สองคนนี่มีวาบบ่ แจกเฟซแจกไอจีเนี่ย
เออเฟซอ่ะเฟซเป็นภาษาลาวเด้ออีนุสอย่างแอดหาแน่
ว่าซั่น
ว่าซะแหละ เบอร์
อันนั้นก็อยู่ อยู่เพื่อนก็ยังอยากแจกเบอร์แล้วเพื่อนเนาะ
เขาเป็นเบอร์แอปล่ะอย่างก็ คุณอ่ะเออ เบอร์แอปละเป็นแอปมันตั้งอยู่แต่ไลน์คุณน่ะ
อ่ะแจกเบอร์แอปแจกเบอร์แอป
เบอร์แอปมันหาสี่ศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งสองทักหาแน่ โอ้คนนี้ก็
ทักหาเด้อผู้บ่าวเด้อโสดเด้อ ผู้ถือกล้องก็โสดเด้อพอสัตว์
ว่า ว้าว
ถือกล้องก็อยากโสดดิ อุ้ย หอยเน่าตลอดแล้วคุณเจอแต่หอยเน่า
มันมีคนมาจับถุงของงมส่งไปได้
เอามาเอามา เอา
มาพี่นาพูด
นี่ ตีนงมเอาได้ดิ
อืม อย่างวะ
มางมหอยช่วยพี่นะ พูดไปแถวพูดงามดี อันนี้ชื่ออย่างน้อ
ซื้อพูด บ่กล้าเหลียว
ชื่อพูด อันนี้ชื่ออย่างเกาะ
ซื้อนุช
น้องพูดกับน้องนุดมางมหอยเด้อ ฮับประกันว่าใหญ่คือกันหอย
คนกะใหญ่หอยกะใหญ่
คนกะใหญ่หอยกะใหญ่หอยจูบแล้วเนาะหอยอย่าง รุ่นนี้ต้องเป็นหอยเชอรี่แหละใหญ่ปะนี้
บ่แบบน้อง
พี่เด้อ
เอาดิมัน
ว้าบรรยากาศโคตรงามเลย วิวโคตรงามเลยพี่น้อง ลงมาหาอยู่หากินหางมหอยคือเก่าโควิดบ่มีเงินเนาะไปงมหอย
พูดมันแก่นี่พี่นาพูด
ใครเป็น เอฟ ซี นางงามสองพันสิบเอ็ดเราถ่ายด้วยอยู่ตอนนี้ง้อยอยู่เทิงฝั่ง <laughs> เสือดำเบิดทุกคน เออมันสิได้ออมอยู่บ่พุ่นนะพุ่นนะทั้งหอยทั้งน้ำ <laughs> น้ำไหลคุณหอย
บ่ได้
มันจะไปต้องโอ้ยนี่นี่นี่ <laughs> มันมันเป็นหอย มันเป็นหอยเน่าอ่ะ
หอยเน่าแล้วตีนสอดได้ปานนั้นล่ะ
เอาเอาเอา
พุ่นตายลูกมันก็ลอยน้ำมา
พี่น่ะมันต้องมีแถวนี่นี่มันต้องอยู่ใกล้ๆแถวก่อนก่อหญ้ามันคือก่อหญ้าก่อหญ้าอหย่างว่าคือเม็ดเข่าเลยวะ
เขาเลยว่าเป็นต้นเขา
อืมนี่ก็ว่าต้นเข่าคือกัน มันคือเข่าเลยมันน่ะเป็นเข่าอย่างนั้นนี่
เอามาใส่ไงเอามาใส่
พี่เอามาใส่เข้ามาใกล้ๆกล้องแน่เห็นหน้าชัดๆแนวไปยืนใกล้กันดูคือฝาแฝดเลยบัดนี้
ฝาแฝดนะ
อันนั้นก็ฝาแฝดอยู่เทิงโนนฝุ่นงอยอยู่ <laughs> บรรยากาศโคตรงามเลย มาเบิ่งวิวนี่นะพุ่นนะก้อนเมฆก้อนนี้นะนวดก้อนเมฆกับก้อนนี้ลองเฮ็ดท่าเดียวก้อนเมฆดู
โอ้ยเห็นบ่เป็น
<laughs>
งมไปงมมาเห็นงูเนาะสิแล่นกับหมูเบิด
เอามาอุ้ย ฟ้าร้อง <laughs> อุ้ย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 เห็นหอย <laughs> นี่ หอยใหญ่
ได้อยู่เดี๋ยว
ใหญ่อีหลีเด้
จะได้อยู่
มือกล้องใส่ตีนทั้งเอ่ย ใส่มือลุม <laughs> อุ้ย
เอาฝุ่นอะไรเงี้ยนะ
นี่
อ๋อ
ได้แล้วเอาสิเริ่มสิค่ำแล้วก็เริ่มก็ค่อยสิพากันได้เมื่อแล้วเนาะ
เออนี่ได้บักเยอะ
ปะปะปะขึ้นเลยบัดนี้ ไปขึ้นเลยไปไปลาพี่น้องลาพี่น้องกันตะวันเด้อ <laughs> ตอนนี้กำลังที่ขึ้นเลยเด้อพี่น้อง ได้หอย
ได้หิน
<laughs> ประมาณแกงหนึ่งที่บอก อุ้ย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 เอาเอาเอาผู้สาวอย่าเฮ็ดท่านั่น
คือได้บ่ล่ะ
เอาข่อยขึ้นน้ำนี่ <laughs> ไป ไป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 ลาพี่น้องกัน อาสิปิดคลิปแล้วเด้อวันนี้ สิปิดคลิปแล้วเอามา <laughs> สิปิดคลิปแล้ว มาลาพี่น้องก่อนไว้
บายบาย
บ๊ายบาย
ฝนตกแล้ว บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตาม เอาบอกพี่น้องเลย
ฝากกดไลค์กดติดตาม
เอาไอ้ยังนี่
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ได้กดใจให้แน่นะ
เอาปิดคลิปกับบรรยากาศยามแลงงามๆ เนาะ
I love you. I love you. I love you. I love you.